มือนี้เป็นมื้อที่เรามาตอบคําถามอีกแล้วเนาะเพราะว่าลูกค้าถามมาหลายมื้อแล้วแมนยาโบได้เข้ามาตอบคําถามให้ลูกค้าแต่ว่าถามว่ามีเวลาแบบนี้แมนย่าก็จะมาตอบคําถามให้ลูกค้าเมื่อทุกคนเนาะผู้นี้เพิ่นถามมาคือ3คมคถามเลยแต่ว่าเป็นคนเดียวกันแมนยาก็จะมาตอบถามีคําถามแมนยาก็จะมาเหตุวิดีโอตอบคําถามเพื่อให้ทุกคนได้ฟังน้ากันละกะเป็นเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าเพื่อเป็นความรู่ให้แต่ละคนเนาะ ควรเลือกปลูกสายพันธุ์ใดแล้วแนวพันธุ์ใดเป็นที่ต้องการของตลาดปลูกของบริษัทใดกะงามคือกันบออันนี้แวนย่าขอตอบเป็นกลางๆเอาซะเนาะเพื่อสิบบได้ไปก,กระทบภาคส่วนใดขอตอบเป็นจากประสบการณ์ของตัวเองเอาซะเนาะก่อนที่ว่าเฮาสิปลูกเนาะอาจจะไปเซอร์วตลาดก่อนว่ากลุ่มลูกค,ค้าของเฮาเพื่อนต้องการสายพันธุ์ตัวใดต้องการพันธุ์ดอก น้อยหรือว่าพันดอกให่หรือว่าพันดอกกลางอันนั้นก็ไปเซอร์เวก่อนเซนว่ากระเจ้าคายมักเบ่งวันสินทุกทุกเจ็ดคำแปดคำหรือว่าอาสินใหสิบสามคำสิบสี่คำสิบห้าคำเขาก็คือไปถามเพื่อนว่าปกติไซมักไซดอกให่หรือว่าไซดอกกลางหรือว่าไซดอกน้อยคือไปถามเพื่อนก่อนส่วนใหญ่ที่ว่าเขาไปถามเนาะอาจจะหนึ่งห้านสองห้านสามห้านถาเขาได้คําตอบมาเป็นแนวทางเดียวกันเขาก็คอยมาเลือกสายพันธุ์ว่าเขาสิปลูกพวกดอกใ่หรือว่า พวกดอกน้อยอันนี้แมนยะาคิดว่าจะดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเฮามาต่อคำถามต่อไปเลยแล้วแนวพันธุ์ใดเป็นที่ต้องการของตลาดจริงๆคำ,คำถามตัวนี้เนาะมันก็นจะไปรวมคำตอบอยู่ในคอหนึ่งคือกันแต่ว่าแมนยาก,ก็จะตอบแยกออกมาอีกน้อยนึงเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจเพิ่มเติม ที่จริงในเรื่องของตลาดดอกไม้โบเมนแต่ว่าลูกค้าหมักเบ่งวันศินอย่างเดียวยังมีกลุ่มลูกค้าหมักเบ่งงานดองคือกันทาเมนเป็นช่วงทีว่าโบได้ข่าวันศาสันนั้นเขาก็จะเบิงว่าเขาสิปลูกในช่วงไหน้าเมนปลูกในช่วงหน้าฝนแบบนี้แน่นอนว่ากลุ่มลูกค้าของเขาต้องเม็นลูกค้าที่เป็นหมักเบ่งวันศิน ท่านั้นเพราะว่ามักเบ่งดองเพื่อนกจ็จะบบได้เหตุงานดองในซ่วงของเขาพันษาเนาะแต่ถาว่าเขาปลูกในซ่วงทีออกพันษาไปแล้วเขาก็ต้องได้เบิงว่าอ่าค้นที่ว่าเขาสิขายหายบ้บ่ว่าสิเป็นค้นที่กระเจ้าเหตุมักเบ่งดองบบอยู่แถวตลาดเขาก็ต้องไปเซเวไปถามเบิงว่าส่วนใหญ่เพื่อนต้องการไส้ใไดน ดอกไม้ไส้ใดถ้าเขาได้คําตอบแล้วเขาก็ค่อยมาเลือกว่าเขาสิปลูกสายพันธุ์ใดหรือว่าอาไส้ดอกตัวใดสําหรับช่วงนั้นๆคำถามสุดท้ายก็คือปลูกของบริษัทใดกางามคือกันบอในเรื่องของสายพันธุ์แต่ละของบริษัทก็จะมีความงามที่แตกต่างกัน คือแม่นย่ายอมหับว่าเคยปลูกของรายบริษัทมาแล้วเพราะว่าเขาปลูกมาหลายปีเนาะเขากจะทดลองของหลายๆตเพื่อจะขัดโตที่ว่าลงตที่สุดแล้วแม่นย่ญญาก็จะบนแนวน้วมาของตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้แต่แม่์แนย่าให้แนวทางแบบนี้ในเรื่องของการเลือกสายพันธุ์ทุกสายพันธุ์ปลูกทําอิฐก็คืองามหมดเลยแต่เขาก็จะไปวัดกันในเรื่องของการที่ว่า เทือที่สี่เธอที่หเทือที่หเทือที่เจ็ดขึ้นไปผ่าสายพันธุ์ตัวนั้นมันงามมันก็นจะแค่ดอกน้อยลงมาแต่ว่าในเรื่องของควมกลุ่มควมมกอดอยังคือเก่าเนาะแต่ถ้าว่าเขาตัดไปห6าหกเธอเจ็ดเธอแล้วแต่ว่ามันเป็นเครื่องนึงหรือว่าเป็นดอกที่ว่ายังบ่ได้กลุ่มเือหรือว่าเป็นดอกกายพันธุ์อย่างนะมันก็นจะ บ่งบอกว่าตัวนั้นมันกะยังบนิง่งยังบสเสถียนเธอโบได้หมายความว่ามันบบดีก็แค่แบบมันยังบนิง่งบสเเถียนเถือแต่ว่าในเรื่องของลูกค้าสิไปปูกูกดอกใหญ่ดอกน้อยก็ให้ลูกค้าไปตัดสินใจเองว่าสิเลือกสายพันธุ์ตัวใดแต่ถามว่าเลือกโบได้แท้ๆกะอินบอกมาถามแมนยา่าอีกวันหนึ่งก็ได้